สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Cruz mill นะครับเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ Controller กับเกม FPS ในที่นี้ผมขออ้างอิงจากเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 นะครับ เกมที่ผมรักมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งถ้าจะ scope เนื้อหาลงมาหน่อยเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่ายนะครับ การใช้เมาส์และคีย์บอร์ดมาเป็น controller อย่างเต็มตัว และหากข้อมูลที่ผมพูดออกไปในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บทที่ 1ทำไมต้องเปลี่ยนมาใช้ controller คือหลังจากที่ผมได้เริ่มเล่นเกม Call of Duty เนี่ยมาสักพักนะครับ แล้วก็มาเล่นแบบจริงๆจังๆช่วงต้นปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดจะไม่ผิดน่าจะเป็นช่วง Black Cell Season 1มั้งที่มันเพิ่งออกมานะ แล้วผมก็เริ่มแบบปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นมาโดยตลอดนะฮะในตอนนั้นผมคิดว่าเกมมันเร็วเกินไป แล้วก็ผม tracking ไม่ทัน เวียนหัวแล้วก็ motion sick นะครับถ้าเป็นคนอื่นผมบอกเลยว่าน่าจะบอกลาเกมนี้แล้วก็อาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้นะ แต่ผมนั้นมีความทรงจำเกี่ยวกับเกมนี้ในช่วงวัยเด็กพอสมควรอ่ะ ก็แบบเอาวะ เดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวมันก็คงพัฒนาเองแหละ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบเกมที่มันแบบรวดเร็วแบบนี้นะ หลังจากนั้นสักพักนะ ผมก็เริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ แล้วก็เริ่มตามทัน movement ที่มันเร็วๆแบบนี้ก็เริ่มสนุกขึ้น ในตอนนั้นผมยังใช้เมาส์และคีย์บอร์ดอยู่นะ พอเวลาผ่านไปเนี่ยผมก็ได้ไปดูการแข่งขัน rank play นะครับใน Twitch จริงๆ แค่จะดูเอาของรางวัลเฉยๆอะตอนนั้นนะ แล้วก็ไปเห็นพวกนักแข่งเขาใช้ controller กันอะแบบเฮ้ยเล่นไปได้ไงวะหันทันได้ไงอะแล้วมันแบบ tracking กันยังไง มันต้องยากกว่าแบบเมาส์คีย์บอร์ดแน่ๆเลย แต่ทำไมทั้งรายการอ่ะมันมีคนใช้ controller ทั้งหมดเลยนะ ไม่มีใครใช้เมาส์คีย์บอร์ดเลย ผมก็เลยแบบสงสัยแล้วก็ไปหาข้อมูลมาอ๋อ คือเกมเนี้ยสารตั้งต้นมันเนี่ยเขาเอาลงแพลตฟอร์มของ PlayStation นี่หว่า ในโซนอเมริกาเขาก็คงจะใช้จอยเล่นกันนะดิ แล้วตอนนี้ก็เลยแบบชั่งใจว่าอยากจะลองดูนะครับ มันจะยากกันแค่ไหนอะ่ะ แล้วผมก็ค่อนข้างติดตามเรื่องดราม่าเกี่ยวกับพวก Aim Assist อยู่ในกลุ่มเรื่อยๆอะ่ะ มันก็มีมุมมองที่ต่างกันออกไปนะครับในส่วนบุคคลนะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เฮ้ยจอยแม่งโกงมันดูดจุบๆเลยอะเอาเปรียบเมาส์คีย์บอร์ดอะอีกฝ่ายนะครับก็จะพูดประมาณว่าไอ้บ้าเอ้ยกว่าเขาจะหัดใช้จอยนะเว้ยถึงขั้นนั้นน่ะที่เก่งแบบนั้นน่ะเขาต้องใช้กี่ปีต้องฝึกกี่ปี และพวกที่ใช้เมาส์คีย์บอร์ดอ่ะมันฝึกมากี่ปี มันจับเมาส์ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า แล้วพวกนี้เขาจับจอยมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า ในส่วนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดคนที่ฝึกบ่อยๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดอ่ะผมว่ามันก็เก่งไปในทิศทางที่น่าจะดีทั้งสองแบบนะครับผมว่ามันไม่ต้องมาแบบแบ่งแยกกันหรอกว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะแล้วผมคิดว่าดราม่าประเภทนี้น่าจะอยู่คู่ไปกับวงการเกม FPS ที่มีทั้งฝั่ง controller กับฝั่งเมาส์ไปอีกนาน แล้วก็นั่นแหละ แล้วก็มันเป็นจุดที่ผมไม่ตัดสินใจที่จะเลิกใช้เมาส์แล้วมาเปลี่ยนมาใช้เป็น controller แทนแค่อยากจะลองฝึกทักษะใหม่ๆดูอะตัดเรื่อง aim assist ออกไปก่อนนะ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าการใช้จอยมันดูแบบเท่ดีอะมันดูเป็นแบบเกมเมอร์เกมเมอร์นึกภาพออกไหม คือแค่นั้นเลยมันไม่มีอะไรเลยความคิดผมอะมันมีแค่นั้นจริงๆครับในการเปลี่ยนมาใช้ controller บทที่ 2 การฝึก วันแรกของการฝึกเนี่ยจากใจเลยนะผมมีความคิดกูซื้อมาทำไมวะหมอมันก็ดีกว่าแล้วจะเทอะฝึกไปก็แบบน้ำตาคลอไปแล้วก็ท้อไปความสงสัยมันเกิดในหัวเต็มไปหมดนะแล้วก็ดูคนอื่นเล่นแบบเชี่ยแม่งอย่างโปรอย่างเถื่อนเลยเว้ยมึง tracking ไม่อย่างเทพเอางี้ผมก็เลยคิดว่าเริ่มดูจากวิธีการตั้งค่าของเขาดีกว่าการปรับ layout ให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับผมก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับคลิปของพี่ๆที่เขาเอาลงนะครับใน YouTube แล้วก็ปรับเปลี่ยนรวมถึง mindset ของตัวเองด้วยนะวันแรกผมก็น่าจะอนุมานว่าให้มันเป็นการปฐมนิเทศนะครับแล้วก็เรียนรู้พวกพื้นฐานไปก่อนวันที่2เนี่ยผมเริ่มมาปรับวิธีการจับจอยแล้วในส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น ps5 นะครับ controller ก็จะมีหลายแบบใช่ไหมล่ะไม่ว่าจะเป็น Xbox นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมซื้อ ps5 มาซึ่งผมลองจับดูแล้วมันค่อนข้างเล็กไปสำหรับมือผมนะแล้วก็ผม layout อ่ะมันไม่พอสำหรับการเล่นเกมที่มันแบบมี movement ที่มันเร็วๆแบบนี้ถ้ามันไม่ใช่เป็นตัว DualSense Edge มั้งที่มันจะมีปุ่มเสริมขึ้นมาข้างหลังจอยอ่ะผมก็เลยไปดูวิธีการจับจอยแบบ claw grip มานะครับถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยด้วยวิธีการจับแบบ claw grip เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูผมก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆนะแล้วก็ได้หัดใช้จอยแล้วไงก็มาจับเป็นแบบ claw grip เลยดีกว่าผมว่าในตอนนี้มันไม่มีอะไรแปลกไปสำหรับผมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้จอยหรือว่าการจับแบบ claw grip อะก็เลยแบบเริ่มหัดมันไปพร้อมๆกันนี่แหละเหมือนเป็นการแบบยิงนกหนึ่งตัวได้ปืน2นัดอะไรประมาณนั้นอะคุ้มๆอะเข้าใจเปล่าวันที่3นะก็ผมก็ฝึกกับการเล่นบอทนี่แหละไปพร้อมๆกับการหาค่า sensitive นะครับใช่ไหมค่า sen อะที่มันเหมาะกับตัวเองคนทั่วไปเขาก็แนะนำประมาณว่าเฮ้ย66นะ77นะ88นะ99นะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แบบคิดว่ามันไม่ได้ว่ะกูน่าจะรับมือกับความเร็วระดับหมอลำได้อะกูจัดไปเลย88นะครับเล่นไปสักพักอ้วกแทบพุ่งผมเลยคิดว่าเฮ้ย กูกลับไป66ดีกว่าวะซึ่งสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วเยอะขนาดนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันมีระบบ dynamic อยู่ในตัวอยู่แล้วอะแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอเลยแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะวันที่4วันที่5วันที่6วันที่7วันที่8จนถึงรวมแล้วก็เกือบประมาณ2อาทิตย์นะครับที่ผมได้ใช้จอยมาแต่ว่าฝึกอยู่จริงๆอ่ะแบบจริงๆแบบเข้มๆเลยน่าจะประมาณ 7-8 วัน 7-8 วัน 9 วันประมาณนี้นะครับในตอนนี้ผมแบบหัดใช้จอยหลักการของผมอ่ะมันคือแบบอย่าไปฝืนกับมันมากนะครับฝึกให้สนุกเล่นให้สนุกก็พอนะครับถ้าสมมติว่าเราฝึกไปหัวร้อน tracking ไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็พอเราพักนะครับวันหลังเราค่อยเจอกันใหม่ผมเชื่อว่าความสม่ำเสมอของการฝึกเนี่ยมันดีกว่าการที่เราจะไปทุบมันแบบคะยั้นคะยอให้แบบให้ได้ภายในชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี้ยคือจะเอาแบบกูจะเทพวันนี้กูจะเทพตอนเนี้ยอะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าการที่เราแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแค่นั้นน่าจะมีผลดีต่อตัวเราเองมากกว่า บทที่3สรุป ข้อสรุปนะครับของภาพรวมเนื้อหาที่ผมพูดไปเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่ สนใจที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็น controller นะครับไม่ว่าจะเป็น Xbox PS5 มันก็น่าอาจจะมีที่เป็น controller แบบอีกเยอะแยะอีกหลายแบบนะครับให้ลองไปศึกษาดูนะครับว่าชอบแบบไหนอ่ะผมเชื่อเลยว่าแรกๆเนี่ยมันยากนะครับผมรู้สึกว่ามันยากแน่นอนแหละกับการที่เราไม่ได้ใช้จอยเล่นเกม FPS มาตั้งแต่เด็กแล้วเพิ่งมาหัดตอนนี้แต่ผมคิดว่ามันทันแน่นอนนะสำหรับการที่เราจะฝึกเพิ่มทักษะอะไรที่มันเพิ่มเข้าไปในตัวเราเนี่ยมันทันแน่นอนนะมันอยู่ที่ใจของเราอะว่าพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาไหมแบบที่ไม่ได้โดนบังคับอะยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบว่าเราเเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะเล่น controller ให้มันดีขึ้นนะการใช้ controller ให้มันคล่องมากกว่าเดิมอะผมว่าจะช้าจะเร็วอะมันต้องออกมาดีแน่นอนนะครับอย่าลืมการฝึกแบบสม่ำเสมอด้วยนะอันนี้แบบโคตรสำคัญถึงแม้ว่าตอนนี้ท้ายที่สุดผมอาจจะยังไม่ได้เล่นแบบดีขนาดนั้นนะไม่ได้ดีต่างจากเมาส์มากเท่าไหร่อ่ะแต่ผมก็แบบค่อนข้างที่จะเห็นพัฒนาการที่มันแบบไปทิศทางที่มันดีขึ้นนะแล้วผมก็คิดว่าสักวันมันคงจะดีโอ้ยแบบจอยแม่งดูจุ๊บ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 อะไรอย่างงี้ผมอยากให้มีคนบ่นกับการที่เล่นกับผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะก่อนจากกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Cruz mill ด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับมี gameplay ให้ดูนะครับมาดูว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมัน ผมโม้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันกับการฝึกประมาณเกือบ2อาทิตย์นะครับของผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า Peace
Securing Objective Bravo.
Never saw it coming in this
We control two objectives.
Enemy spotted.
We're taking Charlie. Enemy is taking Alpha. Objective Alpha is compromised. Charlie secure. Friendly care package on the way.
Securing Objective Alpha. Enemies in control of all objectives. Alpha secure. Hostile units in the area. Taking Charlie. Get them secure. Friendly Mosquito deployed. Enemies taking Alpha. Friendly cluster mine planted. Do not fail here. Take them. We're getting hit hard.
What's your rock?
We're taking Alpha. We control Alpha. Mosquito is online. Securing objective Charlie. Enemies taking Alpha.
Watch your fire!
Charlie. Objectives are under our control. Objective Alpha is compromised. Enemies securing Bravo. Objective Bravo is compromised.